ตายแล้ว นี่เขามองว่าคุณคือเพชรเม็ดงามนะคะ ที่หาได้ยากเหลือเกิน ว้าวนะ เขาอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆเฉยๆกับคุณนะ แต่ต้องบอกเลยคุณคือคนในฝันของเขานะ ว้าย หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเป็นต้องบอกเลยมันตรงสเปคเขานะ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขามองคุณค่อนข้างเป็นพลังบวก เป็นความสดใส เป็นอะไรที่ถูกอกถูกใจ เป็นคนที่ต้องบอกเลยว่าหัวใจเขาตามหามานาน เฮ้ยนะ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ย อาจจะบางครั้งแสดงออกบางครั้งไม่แสดงออกหรือบางครั้งบางทีอาจจะมีฟอร์มของเขา แต่จริงๆแล้วลึกๆในใจคุณทำให้เขาหัวใจเต้นรัวนะ คุณทำให้หัวใจเขาเต้นไวนะ คุณทำให้เขาหลงไหลนะ คุณทำให้เขารู้สึกใส่ใจในตัวคุณนะ คุณเหมือนเป็นคนในฝันเขาเลย เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาไหวหวั่นและหวั่นไหวกับคุณนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถามว่าเขามองคุณแบบไหน มองคุณเป็นคนของหัวใจที่เขาตามหามาแสนนาน โอ้ยนะ เขามองคุณเป็นเพชรเม็ดงามที่มี คุณค่า เออ เป็นอัญมณีอันล้ำค่าเข้าใจปะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาเขาเหมือนเขามองคุณเป็นแก้วเป็นแสง โอ้ <laughs> มองคุณมีความโดดเด่นนะ มองคุณเป็นคนที่ มีความสดใสในตัวเองค่อนข้างสูง เป็นพลังบวกให้กับเขา มีอะไรบางอย่างในตัวคุณที่เขารู้สึกว่ามาเติมเต็มชีวิตของเขาได้อย่างดี โอ้ ซึ่งเขาอาจจะไม่เคยเจอหรืออาจจะหาแล้วมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อืม แต่มันมีในตัวคุณ ว้าวนะ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขามองคุณเป็นอัญมณีอันล้ำค่า เป็นเพชรเม็ดงามนะ ที่หาได้ยากนะคะ หรือว่าเป็นเพชรเม็ดงามที่มีความ ล้ำค่านะ ที่เขาอาจจะตามหามาแสนนาน แต่หาไม่เจอ แต่อยู่ๆก็ต้องบอกเลยว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ที่เขามองเห็นและเจอในตัวคุณ โอ้นะ ความสดใส ความน่ารัก ความเบิกบาน การมองโลกในแง่ดี คุณงามความดีของคุณนะคะ เอ่อ character ของคุณในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันมาเติมเต็มเขาเหลือเกินนะ เออ ซึ่งเขาอาจจะไม่เคยเจอกับคนอื่นๆ หรือคนที่ผ่านมา หรือใครที่เขาเคยเจอเลย แต่มาเจอในตัวคุณ ความสบายใจ ความสดใส การเป็นพลังงานดีๆ เป็นพลังบวกนะ ที่ทำให้เขาได้ชิดใกล้ ได้อยู่ใกล้แล้วรู้สึก หัวใจพองโต หัวใจเบิกบาน หรือรู้สึกได้รับพลังงานดีๆจากคุณอย่างบอกไม่ถูก นี่คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนั่นเอง โอ้ นะ ใครนะคำไหนไหน แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ